เมื่อพูดถึง Cyprus หลายคนอาจจะนึกสงสัยครับว่าตั้งอยู่ที่ไหน อาจจะคุ้นๆกันว่าเป็นเกาะอยู่แถวทะเล Mediterranean และสำหรับความสำคัญคือน่าสนใจตรงไหน ทำไมเราต้องเลือกมานำเสนอกัน มาดูกันครับ AbdulThaiTube จะพาไปทำความรู้จักกับประเทศบ้านเกิดของเทพี Aphrodite ตามตำนานกรีก เป็นดินแดนที่มีผู้นำมามอบให้กับพระนาง Cleopatra เป็นของขวัญ และแม้จะมีทำเลที่ตั้งใกล้กับตะวันออกกลาง แต่กลับเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป แถมที่นี่ยังมีประชากรแมวมากกว่าคน ไปติดตามเรื่องราวน่าสนใจของ Cyprus เกาะแห่งความรักและความงามกันครับ หนึ่ง มีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานตั้งแต่เมื่อ หนึ่งหมื่น ปีก่อน เกาะ Cyprus เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามในบรรดาเกาะน้อยใหญ่ รวม หนึ่งร้อยหกสิบ เกาะในทะเล Mediterranean เป็นรองเพียงแค่เกาะซิซิลีและเกาะซาร์ดิเนียของอิตาลี Cyprus มีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคหินใหม่ คือเมื่อราว หนึ่งหมื่น ปีก่อน ทั้งยังเคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเปอร์เซีย อัสซีเรีย อียิปต์ กรีก โรมัน โดยชื่อ Cyprus มาจากคำว่าซิพริอุมที่ชาวโรมันใช้เรียกขาน ซึ่งมีความหมายว่าทองแดง โดยเพราะเกาะแห่งนี้เป็นแหล่งค้าขายทองแดงที่สำคัญมาตั้งแต่ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล ขณะเดียวกันยังมีหลักฐานว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้เคยแวะพักที่เกาะ Cyprus นี้เพื่อวางแผนการรบก่อนที่จะรุกคืบไปยังดินแดนในฝั่งตะวันออกหรือทวีปเอเชียในปัจจุบัน สอง จุดกำเนิดของเทพแห่งความรักและความงาม ตามตำนานกรีก Aphrodite เทพีแห่งความรักและความงามซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากฟองคลื่นก้าวขึ้นมาจากทะเลบริเวณเกาะ Cyprus แห่งนี้ โดยมีเพตราตูโรมิอู หรือหินแห่งโรมัน หินก้อนใหญ่ที่ชาว Cyprus เชื่อว่าเป็นจุดกำเนิดของเทพี Aphrodite โดยมีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า หากใครว่ายน้ำรอบหินนี้ได้สามรอบ จะคงความอ่อนเยาว์และความงามเอาไว้ได้ชั่วนิรันดร์ชาว Cyprus ยังได้สร้างวิหารขึ้นที่นี่เพื่อบูชาและอุทิศแด่องค์เทพีตั้งแต่เมื่อราว หกร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งยังคงมีร่องรอยปรากฏให้เห็นอยู่ในบริเวณหมู่บ้านครูเคลีย ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองโบราณปาโฟส เมืองที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นมรดกโลก โดยนอกจากจะมีชายหาดที่สวยงามแล้ว ยังเต็มไปด้วยโบราณสถานที่บ่งบอกถึงการได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมกรีก และเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน สาม ของขวัญแทนใจจาก Mark Antony สำหรับสาวงามในตำนานอย่างพระนาง Cleopatra ที่เจ็ด ผู้ซึ่งได้ใช้ชีวิตท่ามกลางทรัพย์สมบัติ เครื่องประดับหรืออัญมณีต่างๆมากมาย ที่ใครๆพากันมอบให้เป็นของกำนัล แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเกาะ Cyprus ทั้งเกาะยังเคยเป็นเครื่องบรรณาการที่ Mark Antony แม่ทัพจากโรมันมอบให้กับองค์ฟาโรห์หญิงแห่งอียิปต์ด้วยเหตุผลทางการเมืองและความรักเพื่อพิชิตใจพระนาง และขุนศึกโรมันผู้นี้ยังยอมทิ้งแผ่นดินบ้านเกิดมาสร้างตำนานรักบรรลือโลก แต่ในท้ายที่สุดแล้วเกาะ Cyprus ก็ต้องกลับไปอยู่ในการปกครองของโรมัน เมื่อทั้งสองคนพ่ายแพ้ในยุทธการแอคติอุมนำไปสู่การตัดสินใจฆ่าตัวตายในปีที่ สามสิบ ก่อนคริสตกาล สี่ เมืองหลวงถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน Nicosia เมืองหลวงของประเทศถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยเหตุผลทางการเมือง โดยหลังจากที่ Cyprus ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมานานถึง สามสิบสี่ ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ Cyprus ประกาศสถาปนาตัวเองเป็นรัฐเอกราช มีการนำแผนที่ประเทศไปแสดงในธงชาติเป็นประเทศแรกในโลก แต่ทว่าในขณะเดียวกันก็เกิดการสู้รบเพื่อแย่งชิงดินแดนระหว่างชาว Cyprus เชื้อสายตุรกี ซึ่งเป็นกลุ่มหัวรุนแรง กับชาว Cyprus เชื้อสายกรีก ซึ่งเป็นชนชาติดั้งเดิม ในที่สุดสหประชาชาติต้องเข้ามาเป็นคนกลางในการแบ่งพื้นที่เกาะออกเป็นส่วนเหนือและใต้ โดยมีการลากเส้นกรีนไลน์เป็นเขตกันชน และทำให้กรุง Nicosia ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน และทำหน้าที่เป็นเมืองหลวงของสองฝ่าย ทำให้ชาว Cyprus ตุรกีทางตอนเหนือ ซึ่งกินพื้นที่ประมาณหนึ่งในสามของเกาะ แต่มีทรัพยากรธรรมชาติและมีความสำคัญทางเศรษฐกิจมากกว่าดินแดนทางตอนใต้ ส่วนชาว Cyprus กรีกที่อาศัยอยู่ทางใต้ เป็นเจ้าของพื้นที่ชายหาดและท้องทะเลที่สวยงามและเงียบสงบ ห้า ใกล้ตะวันออกกลางแต่เป็นสมาชิกสหภาพยุโรป ประเทศ Cyprus มีพื้นที่ประมาณ เก้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ใกล้เคียงกับจังหวัดนครสวรรค์ของไทย มีทำเลที่ตั้งเป็นเกาะเดี่ยวในทะเล Mediterranean ห่างจากแผ่นดินใหญ่ โดยอยู่ค่อนมาทางฝั่งเอเชีย ทิศเหนือคือประเทศตุรกี ทิศใต้คืออียิปต์ ส่วนทิศตะวันออกคือซีเรีย เลบานอน และอิสราเอล ถัดเข้าไปในแผ่นดินใหญ่คือดินแดนตะวันออกกลางที่เต็มไปด้วยทะเลทราย แต่ในฝั่งตะวันตกของประเทศแม้จะอยู่ห่างไกลจากแผ่นดินของยุโรป แต่ชาว Cyprus พึงพอใจกับการมีเชื้อสายยุโรปอยู่ในตัวมากกว่า ตั้งแต่การเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิกรีกมาตั้งแต่สมัยโบราณ จึงไม่น่าแปลกใจที่ Cyprus จะเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของยูโรโซน ใช้เงินยูโร ประชากรมีศักดิ์ศรีเทียบเท่าประเทศใหญ่ๆในยุโรป หก มีประชากรแมวมากกว่าคน Cyprus มีประชากรมนุษย์อาศัยอยู่ราว หนึ่งล้านสองแสนคน แต่ที่น่าสนใจคือจำนวนแมวที่มีมากกว่า โดยมีประมาณถึง หนึ่งล้านห้าแสนตัว มากกว่าคนถึง สามแสนตัว เราสามารถพบเห็นแมว Cyprus พันธุ์พื้นเมืองที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่และมีขนหนาได้ในทุกที่ทั่วเกาะ ทั้งแมวเลี้ยงและแมวจรจัด ความผูกพันระหว่าง Cyprus กับแมวนั้นมีที่มาด้วยกันหลายทฤษฎี ทั้งการพบหลักฐานที่ชาว Cyprus ผูกพันกับแมวอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่เมื่อ เก้าพันห้าร้อย ปีก่อน ด้วยหลักฐานการฝังศพของแมวร่วมกับร่างของมนุษย์ในสุสาน นอกจากนี้ยังมีการระบุด้วยว่าในอดีตมีงูอยู่บนเกาะจำนวนมากจึงมีการนำแมวขึ้นมาบนเกาะเพื่อจัดการกับปัญหาโดยมีสองราชินีคนสำคัญที่นำธรรมเนียมการเลี้ยงแมวเข้ามายังเกาะก็คือพระนาง Cleopatra และพระนางเฮเลนาแห่งคอนสแตนติโนเปิลซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้กลายเป็นธรรมเนียมนิยมในการเลี้ยงแมว ขณะเดียวกันยังมีอีกหนึ่งความเป็นไปได้จากฝั่งตะวันออกกลางดินแดนที่ได้ชื่อว่าทำให้แมวซึ่งเดิมเป็นสัตว์ป่าให้กลายเป็นสัตว์ที่เชื่องและนำมาใช้ประโยชน์ในสังคมเกษตรตั้งแต่เริ่มมีการตั้งรกรากโดยแต่ละบ้านใช้แมวช่วยกำจัดสัตว์และแมลงที่เป็นศัตรูรบกวนพืชทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้น แต่ไม่ว่าจะมีที่มาอย่างไรทุกวันนี้ทางการ Cyprus ก็ประสบปัญหาในการจัดการดูแลเจ้าแมวเหล่านี้อยู่ไม่น้อยทั้งในเรื่องของอาหารสุขอนามัยและการป้องกันโรคต้องมีการจัดการงบประมาณเพื่อการนี้โดยเฉพาะและขอรับบริจาคผ่านองค์กรการกุศลอยู่เสมอ เจ็ด ต้นกำเนิดไวน์หวานที่แรกของโลก ไวน์ Commandaria เป็นไวน์ที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานมีต้นกำเนิดจาก Cyprus ตั้งแต่เมื่อ สองพัน ปีก่อนคริสตกาลเป็นไวน์ที่มีรสหวานผลิตจากองุ่นพื้นเมืองบนเกาะและเป็นสูตรไวน์หวานที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีรสชาติและกระบวนการผลิตอันเป็นเอกลักษณ์ที่ได้รับการสืบทอดมายาวนานโดยหากใช้คำศัพท์ในปัจจุบันมาอธิบายก็จะเรียกได้ว่าเป็นไวน์ที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ Geographical Indication เป็นผลิตผลทางการเกษตรที่มีแหล่งกำเนิดเฉพาะถิ่นที่เดียวในโลกก็คือที่ Cyprus เท่านั้น เชื่อกันว่ากองทัพของพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษหรือริชาร์ดใจสิงห์ได้นำไวน์ชนิดนี้กลับไปเผยแพร่ในยุโรปหลังกลับจากสงครามครูเสดในช่วงปลายศตวรรษที่สิบสองและก็เป็นพระเจ้าฟิลิปที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศสที่ทรงโปรดปรานไวน์ Commandaria เป็นอย่างมากจนเมื่อปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ทรงขนานนามไวน์นี้ว่าอัครทูตแห่งไวน์หรือ The Apostle of Wine ซึ่งสื่อถึงการให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ด้วยภูมิประเทศที่สวยงามชายหาดที่ขาวสะอาดเงียบสงบเสริมด้วยกลิ่นอายแห่งประวัติศาสตร์และตำนานเก่าแก่ตลอดจนภูมิอากาศที่อบอุ่นกว่าประเทศในฝั่งตะวันตกแถมยังมีค่าครองชีพที่ถูกเมื่อเทียบกับประเทศส่วนใหญ่ในยุโรปทำให้ Cyprus เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่ผู้คนพากันเดินทางมาพักผ่อนตากอากาศกันจำนวนมากเป็นประจำทุกปี